สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะคะก็ดิฉันจงอางข้างสอดแจ้งแฟนเพจค่ะพี่น้องขาเบิ่งเนี่ยผุ่นเป็นเอียงป๊าดบักลำไยไหมพี่น้องมาดกกระดอกกระเดียแต่เบิ่งเนี่ยกากซากอยู่ค่ะจะว่าเป็นสีน้ำตาลผุ่นเต็มต้นอยู่นี่อยู่ข้างเฮียนได้นี่นี่เฮือนคนได้นี่เฮือนได้นี่ เฮือนได้นี่ค่ะเฮือนได้นี่เฮือนแม่ป้าค่ะเบิ่งเนี่ยผุ่น เอออันนั้นแม่นผักหวานป่าค่ะ พุ่นน่ะ ผักหวานป่าก็ขึ้นไปสูงแล้วอันนี้มันบักลำไยพูนมาอัศจรรย์แท้พี่น้องเอ้ย มาโพดมาเหลียแท้พี่น้อง เออเกินบ่ มึงแน่จะว่างากองเหมิด บ่ทันได้สุกค่ะหัวก็อันสุกได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะคิดว่าพุ่นปุ่มนั่นให้ไงคักมีแต่พวงใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งมุมนี่แห่งอันดกคักพุ่นทั้งเทิงพุ่นพุ่นอ่ะ พุ่นมึงแน่พุ่น มึงดู เบิ่งสิซูมให้พี่น้องเบิ่งคักๆชัดๆพุ่น บักลำไยค่ะ ลำไยค่ะลำไยพุ่นอ่ะ โพดเหลือบ่ ดกคักอีหลี ดกอีหลีหรอก็ยังว่า เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ หลายแห้งพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยมีแต่พวงใหญ่ๆพูนปุ่นพวงทางปุ่นแห่งดกคัก เพียมึงเนี่ย เนี่ยอยู่ใกล้ๆมือนี่ เนี่ย นั่น หน่วยบ่ทันได้บ่ทันได้สุกดอกค่ะเบิ่งสาวจงอางสิอันขึ้นซิมให้เบิ่งนี่มีบันไดอยู่นี่ สิซิมให้เบิ่งเนี่ยหน่วยเขียวๆอยู่ค่ะหัวก็แก่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ว่าก็เริ่มหวานแล้วล่ะค่ะนี่ อืม ในดำแล้วค่ะ ในหัวก็จะอัน ในหัวก็เริ่มดำค่ะ ในหัวก็เป็นสีน้ำตาล หัวก็ดำเนาะ เนี่ย กินอ่างพี่น้องมันก็นะ มาโพดมาเหลียให้แท้ นั่น ดกคักพี่น้อง มึงไง ดกบ่ เบิ่งพ่วงนี่ ป๊าดเนาะ ดกโพดดกเหลีย ดกอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ยอัศจรล้อหันกะล่ำย่อค่ะ ดกแห้ง มึงเนี่ย สอนพ่วงนี่ทั้งพ่วงทั้งเทิงแห้งดกค่ะผุ่นพ่วงผุ่นน่ะ อืม โพดแล้วค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ยาก็บ่ได้ฉีดค่ะปลอดสารพิษค่ะ ปลูกตามธรรมชาติค่ะ สะอ่อนเนาะพุ่นน่ะพ่วงพุ่นทั้งดกคัก อืม เงื่อนนั่นกับต้นผักหวานได้ค่ะนั่นผักหวานป่าค่ะ เบิ่งมานี่พี่น้อง เพีย มึงดู ดกคักบ่ดกแห้งบ่พุ่นน่ะ มีแต่พวกงี้ไงดกดก โอ้ยโพดคักซะ โพดอีหลีพี่ ดกคัก เออ ดกแห้งคักพี่น้องมึงเนี่ย ป้าสิโธมาโพดมาเหลียงให้แท้ปุ๋ยบ่ได้ใส่เด้นี่ คันไม่ใส่ปุ๋ยนี่สิซ้ำซ้ำใดเอา เออสิบ่งาสีกงาหักคุณบ่ มึงดู ปื๊ดโธ่ อัศจรแล้วหันกะลันเด้อจริงๆเคี้ยวนะคะ พ่วนพี่น้อง มักลำไยแหม่มาดกหยังกระดอกกระเดียแถเบิ่งเนี่ย โพดบ่ มึงเนี่ย เนี่ย เนี่ย อืม ดกคัก อืม ดกแห้งดกอีหลีอีหลอ บ่ทันได้สุกค่ะ แต่ว่าอยากให้เบิ่งความดกของนางค่ะป๊าดอัศจรรย์คักพุ่น งามคักดกคักพี่น้องเอ้ย สะอ่อนเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเพจ จงอางข้างสอดแจ้งแฟนเพจให้เด้อค่ะขอบคุณหักพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ